ปาน ปาน
ครับผม
โอ้ย มาจากข้างนอก มีหยังกินอยู่บ่ อ้ายหิวข้าวแหม
มีแต่ก๋วยจั๊บนะอ้าย ปลามีตัวหน้าบ้านครับผม
โอ้ ก๋วยจั๊บพากินพาแซ่บเพิ่นว่า โอ้ คือคักแท้วะ โอ้ มีพริกหน้าพร้อม มีทั้งพริกหน้า มีทั้งหมูเจียว กระเทียมทอด หอมเจียว มีฮอดพริกสด พริกแห้งอีก บักพริกแห้งก็มี โอ้ ก็เป็นตาแซ่บเนาะ ปานมันมาแต่ไส โอ้ คักเว้ย เอาเบิดนี่แหละ ปาน อ้ายขอเบิดเลยเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้โอ้โห ได้กินต้มก๋วยจั๊บนะครับผม นี่ก๋วยจั๊บพากินพาแซ่บนะครับผม MT Channel นะครับผม เป็นก๋วยจั๊บของน้องหมวยนะครับพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ลองก๋วยจั๊บอุบล สูตรอุบลของอำเภอพิบูลนะครับผม เป็นของน้องหมวยนะครับพี่น้อง กะเดียวพี่น้องคนใดสนใจกะเพิ่นกะสิมีแบบนี้ให้นำนะครับพี่น้อง หลายอย่างเลยครับ มีบักพริก มีอหย่างกระเทียมเจียวบ่ครับ แล้วก็มีพริกหน้านี่ครับ พี่น้องเบิ่งเลยนะครับผม ที่อื่นนะครับผมจะไม่มีพริกหน้านะครับผม นี่ อันนี้ของน้องหมวยเพิ่นนี่มีนะครับผม มีทุกอัน มีทุกซองนะครับพี่น้อง และที่สำคัญได้ยินข่าวว่าสามห่อ 100 นำนะครับผม ได้ยินว่าเพิ่นขายห่อละ 35 บาท สามห่อ 100 นะครับพี่น้อง ราคาถูกแฮง เส้นนะครับผม เป็นเส้นสดนะครับผม สามารถเก็บได้ถึง 1 เดือนนะครับพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิมี นี่อหย่างอะ เจียวๆ นำกันนี่แหละให้ ไอ้หอมเจียวนะครับผม หอมเจียวแหละ ผมฮ้องหอมเจียว อันนี้จะเป็นพริกหน้านะครับพี่น้อง แล้วก็สิมีบักพริกแบบนี้นำนะครับพี่น้อง นี่บักพริกขั่วนะครับผม เพิ่นให้บักหลายได้นี่ บักพริกขั่วนี่ครับพี่น้อง นี่แพ็กเกจเพิ่นดีๆ งามๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย บ่าวแดงละอยากหิวข้าว ฮะ เอาผักหอมมาโรยหน้าเพิ่นแหน่จักหน่อยนะครับผม นี่เพิ่มสีสัน บ่แม่นผักหอม ผักอีหยังล่ะ ไอ้อันในหอมปีบ่ ไอ้อันหอมๆ นะครับ ผักอีหยังเนาะ ผมก็ลืมชื่อ ขึ้นฉ่าย โอ้ย <laughs> ลืมหมดชื่อขึ้นฉ่าย นี่พี่น้อง อันนี้ผมต้มแค่ห่อเดียวนะครับพี่น้อง จริงๆ ผมว่าจะต้มสองห่อ แต่ว่าผมย่านเส้นมันอืดนะครับพี่น้อง ผมย่านเส้นมันอืดนำ ผมก็เลยบ่กล้าต้มหลายนะครับพี่น้อง คันบ่อิ่มผมก็สิต้มกินอีกหลังใหม่นะครับพี่น้อง เส้นเหนียวงามๆ เลยครับ มา แซ่บๆ นำกันกับบ่าวแดงครับ น้ำซุป แซ่บครับ แบบนี้เลย เครื่องปรุงเพิ่นให้ ก๋วยจั๊บอุบล น้องหมวยเพิ่นอยู่พิบูลนะครับผม ลองเบิ่งดู แซ่บมาก บางคนมีหมูยอก็ใส่หมูยอได้นะครับ มีตีนไก่ก็ใส่ตีนไก่ได้ครับ แต่ว่าบ่าวแดงบ่มี <laughs> แซ่บ ผมมักใส่ผักหลายๆ พี่น้อง มันแซ่บครับ ไก่ยังเป็นสักขีพยานครับ ไก่ยังบอกว่าแซ่บอีหลี หมากพริกใส่ ลองชิมเบิ่งหมากพริกน้องหมวยดูสิแซ่บอีหลีอยู่บ่ครับ พริกน้องหมวยเผ็ดตัวนี้ <laughs> เผ็ดเผ็ดครับ เอา เส้นครับ อากาศฮ้อนๆ ครับ ใส่คะน้าพร้อมนะครับ ว่าต้องใส่คะน้า แต่เสียดายมันบ่มีหมูยอครับพี่น้อง ก็เลยบ่อยากครบเครื่องปานใด โอ้ เส้นเหนียวมากครับ หิวข้าวครับ ไปขอน้องมา เห็นดีเห็นก๋วยจั๊บน้องหมวย กินเลยบัดนี้ครับ ได้ยินข่าวไอ้น้องเพิ่นขายดีแฮงได้นี่ครับ พี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวสั่งกินนะครับ พี่น้อง ออเดอร์เพิ่นปังๆ ได้นี่ครับ <laughs> ลืมบอกทุกคนนะครับผม ก๋วยจั๊บน้องเพิ่น เป็นงานแฮนด์เมดนะครับผม งานแพ็คมือทุกอย่างนะครับผม แซ่บ เส้นมันหลายนะครับ แต่ว่าผมใส่จานใหญ่ เส้นมันก็เลยลอยกระจายนะครับพี่น้อง อู้ เส้น <laughs> บ่าวแดงมักมากครับ ก๋วยจั๊บนี่กินยามใดก็บ่เบื่อ ก๋วยจั๊บ ผมกินมานี่บ่เคยได้พริกหน้านะครับผม ถ้าเฮาซื้อแบบมากินเอง มีของน้องหมวย ที่เพิ่นให้พริกหน้ามานำครับ เอา สุดยอดแห่งความแซ่บ ทั้งแซ่บ ทั้งฮ้อนครับ ทั้งหิว <laughs> โอ้ แซ่บแซ่บน้องหมวย รอบหน้าสิต้มสักสามห่อเลยครับพี่น้อง อันนี้ย่านแต่เส้นมันในอมน้ำก็เลยต้มห่อเดียวครับ เพราะว่าเห็นมันหลายนะครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาบ่าวแดงต้มแต่ละรอบนะครับ ต้มสองห่อนะ ส่วนมากนะ สิมีแต่เส้น น้ำซดบ่มี เพราะว่าเขาต้มหลายแล้ว เส้นมันกลืนน้ำครับ ก็เลยต้มห่อหนึ่ง แซ่บมาก โอ้ แซ่บแซ่บน้องหมวย ได้กินแล้ว นัว เข้มข้นนะครับผม น้ำซุปเข้มข้นมากๆ มีความนัว แซ่บ ป๊าดโธ่ โอ้ ที่ต้มสองห่อดีกว่าพี่น้อง ก๋วยจั๊บน้องหมวยนะครับผม พากินพาแซ่บ MT Channel เพิ่นตั้งชื่อก๋วยจั๊บว่าก๋วยจั๊บพากินนะครับผม พาแซ่บ MT Channel บ่มี MT Channel ก๋วยจั๊บพากินพาแซ่บ <laughs> ติดว่าแต่ช่องน้องเพิ่น ช่องเต็มนะครับผม กะขอบบุญขอบคุณนะครับผม ทุกคนทุกกำลังใจนะครับพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับผม และก็ขอบคุณน้องหมวยนะครับผมที่ส่งก๋วยจั๊บนะครับผมมาให้บ่าวแดงได้กินได้ชิมนะครับผม กะแซ่บสมชื่อก๋วยจั๊บอุบลอีหลีนะครับผม สมชื่อก๋วยจั๊บพี่บูลนะครับผม กะขอบบุญขอบคุณน้องเพิ่นนะครับผม ผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวบ่าวแดงจะเอาช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับพี่น้อง กะออเดอร์น้องเพิ่นขายดีๆนะครับผม กะได้ยินเพิ่นว่า โอ้ ยอดขายตอบรับพี่น้อง ตอบรับมาดีมากค่ะพี่แดง เพิ่นว่ากะผู้ใดสนใจอยากลองเอามากินมาชิมเบิ่งกะฟ้าวๆนะครับพี่น้อง กะรีบๆนะครับผม เดี๋ยวของเพิ่นเบิดก่อนสิบ่ได้กินนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ